ทานอะไรคะพี่เสกวงเบิร์น
โออิชิไหมแห่ไม่ใช่ <laughs> นี่ซูชิไหมจะแม่จ้ะ
<laughs> เหรอคะอ่ะอะไรมั่งคะสั่งวันนี้น่ากินจังเหรอปลาดิบเหรอคะ
อืมนี่เป็นซาซิมิแซลมอน ใช่แล้วก็เป็นซาซิมิเอ่อปลาทูน่า
อืมปลาดิบทูน่า
แล้วก็เป็นปลาหมึกทาโกะไอ้ทาโตะอ่าไม่ใช่ทาโกะ
ปลาหมึก อืมใช่แล้วแซลมอนทูน่าแล้วก็ทาโตะแล้วก็
ใช่นี่เรา
ซูชิใหม่อ่า
ใช่อันนี้เป็นซูชิหน้าปลาหมึกทาโกะเอ้ยทาโตะ
เหรอ แล้วก็ใส่วาซาบิใช่ไหมคะ
อ่านี่ปลาแซลมอนนะแล้วก็อันนี้เป็น กุ้งชิกุ้งเกาะเออชีเกาะ
อืม พี่รักใส่วาซาบิเลยนะ
อืมใส่วาซาบิไปสามซอง เพื่อความ
<laughs> โอเค
hardcore
ลองชิมให้ดูดิอร่อยแค่ไหน
เดี๋ยวขอขอให้เข้ากันก่อน
present ร้านหน่อย อืม ไหนรีวิวร้านดิอร่อยไหมลองทานดู
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเลยของชอบ
ได้ได้ กินอะไรก่อนดี
อืมต้องแซลมอนอยู่แล้วล่ะของชอบ
อืมอ่า เริ่มเลยนะคะ นี่นะคะ พี่เสกที่รักวงเบิร์นจะเริ่มแซลมอนแล้วเออเขาค่อยประดิษฐ์ประดอยมาของญี่ปุ่นแท้จะต้องประดิษฐ์อืมให้
นี่โหเขาแต่งแต่งสวยมากเลยเนาะ ตอนแรกนึกว่านึกว่ามาแบบเทีย นึกว่ามาแบบเทียเทียจานเนาะโอ้โหมาเรียงสวยเลยอะ
เขาประดิษฐ์ประดอยเนาะให้สวยๆอ่าหนึ่งคำนะคะ
นะ
แซลมอนจิ้มวาซาบิ เป็นไงสดไหม
อืม
ชื่นใจไหม อร่อยไหม
นี่เราเติมวาซาบิได้ไหม
ใช่ใช่เขาจะให้ประดิษฐ์ก้อนมาเองเนาะ
เติมหน่อยเติมหน่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
สดไหม
สดสด
ไม่เหม็นไม่คาวไม่อะไรเลยเนาะอร่อยมาก
อืม
เต็มเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
ให้สิบห้า
นี่ <laughs> พี่เสกวงเบิร์นให้สิบห้านะคะที่รัก
เราชอบอยู่แล้วชอบมาก
ใช่ใช่ชอบอาหารญี่ปุ่นนี่บรรยากาศร้านนะคะสวยๆเขาก็ทำสดๆให้ดูอย่างนี้นะค่ะ
นะ
ร้านซูชิใหม่นะคะ บรรยากาศญี่ปุ่นนี่ด้านนอก มีซากุระด้วยนะคะอ่ะ อ่ะมัม
นี่ดูหน้านะโหวาซาบิขึ้นขึ้น
อันนี้ทูน่านะคะ
เขียวเลยเชียว
อร่อยไหมคะ
อืม
ชื่นใจใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขึ้นจมูกใช่ไหมวาซาบิขึ้นจมูก อร่อยไหมล่ะ
สะใจเลยคราวนี้
ชอบโอเค เอารสชาติถูกใจเนาะ
อืม
เออลองวาซาบิแท้ๆอย่างนี้เนาะที่ร้านชอบมาก นี่นะคะเขาจัดจานสวยมาก เขาจะมี เลมอนสวยๆนะคะวางใบไม้
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่เนาะ เมื่อกี้น่าจะแบบตัวเนี้ยตัวเดือดเลยเนี่ยที่เขาเอามาแถมมาให้เมื่อกี้
อืมใช่ค่ะสำหรับคนชอบอันนี้สดอันนั้นมันเป็นแบบซองลองปลาหมึกอ่ะ
อันนี้เราปลาหมึกนะ ปลาปลาหมึก
เออจิ้มนะคะ
อือ
เป็นไงคะ โอเคป่ะขึ้นจมูกดีเนาะ โอเคเลยป่ะ
เยี่ยม
หอมเลยเนาะ นี่นะคะบรรยากาศร้านสวยๆเลย นี่นะคะ เนื้อปลาจะสดมากประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะทูน่าสดมาก อันนี้แซลมอนนะคะ อืม อาหารใหม่สดนะคะ แล้วก็พนักงาน ทำสดๆให้เห็นๆนะคะ ดูสะอาดมาก น่ากินมาก บรรยากาศร้านก็น่ารัก จัดสไตล์ญี่ปุ่นสวย อืม อืม อร่อยป่ะ
อืม
ถูกใจฮะ ถูกใจใช่เลยป่ะ ใช่เลยไหมเงี้ยเนาะ จะใช้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกันเนาะ อันนี้ หัวไชเท้าเนาะ หัวไชเท้าขูดฝอยอร่อยป่ะ
อืม
เข้ากัน <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ รับ สวยมาก อันนี้นะคะ ก็จะบรรยากาศด้านนอกนะคะ ที่จอดรถสะดวกสบาย จัดร้านแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ มีต้น ไผ่ด้วย ซูชิใหม่นะคะ อยู่ถนน ของโรงแรมซอยวัชระเข้ามาทางบ้านสวนรีสอร์ทนะคะ ตรงข้ามกับบ้านสวนรีสอร์ทอยู่ บ้านสวนรีสอร์ทอยู่ซ้ายมือ ซูชิใหม่ก็อยู่ขวามือนะคะ นี่เลย บรรยากาศร้านตกแต่งน่ารักมีน้ำตก ก็จะมีแกร็บฟู้ดนั่งรอตลอดเพราะคนสั่งเรื่อยๆนะคะ นี่บรรยากาศที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางนะคะ อืม โน่นฝั่งนู้นจะเป็นบ้านสวนรีสอร์ทและโรงแรมวัชระนะคะ เข้าซอยมาก็จะอยู่ตรงนี้เลยซูชิใหม่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ทางจอดรถสะดวกสบายค่ะ จะมีซอยนี้จะมีร้านคาเฟ่สวยๆเยอะนะคะ ร้านอาหารเปิดใหม่เยอะแยะเลยนะคะ นี่ซูชิใหม่เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะคะ ตกแต่งด้านนอกก็ สวนแบบญี่ปุ่นสวยๆนะคะ โอเคค่ะ แวะมาทานมาอุดหนุนกันได้นะคะ พี่เสกวงเบิร์นบอกอร่อยมากใช่ไหม อร่อยมากใช่ไหมคะ
นี่เดี๋ยวชิมชิมนี่ซูชิก่อนซูชิเลย
โอเค โอเค อ้ำเลย
นี่เลยเรื่องนี้อยู่นะข้าวนะ
สุดยอด โอเค